ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุรักษ์ของชาวราศีกันย์คือดาวพุธนะครับการที่ดาวพุธของคุณนั้นโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของกัมมะได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีตรงนี้เรียกได้ว่าเรื่องราวของการขับเคลื่อนชีวิตของคุณแข็งแรงดีมากเข้มแข็งดีมากมีพลังของการขับเคลื่อนชีวิตที่ดีกันเลยทีเดียวช่วงเวลานี้คุณจะมีเกณฑ์การทำอะไรก็แล้วแต่หยิบจับอะไรก็แล้วแต่ก็ล้วนแล้วแต่มีความราบรื่นกันเกิดขึ้นเลยทีเดียวครับเพราะนะครับนอกจากการที่ดาวพุธอยู่ในเรือนที่ดีเป็นกระสังเกษตรแล้วแต่ก็ยังอยู่เคียงข้างกับดาวพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นดาวตัวช่วยที่สำคัญมันก็จะช่วยส่งเสริมและก็ช่วยกระตุ้นให้พลังงานแก่ดาวพุธเองนะครับสามารถหรือหยิบจับหรือทำอะไรก็แล้วแต่จะได้รับความราบรื่นอยู่เสมอนั่นเอง ซึ่งนะครับอิทธิพลของดาวพุธเองนะครับอยู่ในจุดที่ดีตรงนี้จนถึงในวันที่ 23 มิถุนายนนะครับก็จะมีเกณฑ์การโยกย้ายอีกครั้งหนึ่งตอน 01:05 น.ดาวพุธจะทำการโยกย้ายโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของราศีกรกฎ นะครับซึ่งถึงว่าจุดนี้นะครับอาจจะอ่อนแอลงในเรื่องราวของตำแหน่งแต่เรื่องราวของดาวพุธเองก็ยังถือว่ายังให้คุณกับดวงชะตาเพราะเปรียบเสมือนกับว่าอิทธิพลณตรงนี้ของชาวราศีกันย์นั้นยังติดตำแหน่งของอุดมเกณฑ์อยู่และดาวพุธเองก็ถือว่าโคจรเข้าไปสู่ในเรือนราศีธาตุน้ำเหมือนกันด้วยเช่นเดียวกันดาวพุธเป็นดาวธาตุน้ำโคจรเข้าไปสู่ในเรือนธาตุน้ำเกื้อกล่อมเกื้อกูลกันเป็นอย่างดีสนับสนุน support กันเป็นอย่างดีแถมภพเรือนตรงนี้ก็ยังเป็นภพเรือนของลาภะเรือนของโชคลาภอีกด้วยเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเรื่องราวของการขับเคลื่อนชีวิตของคุณก็ยังดีต่อเนื่องตลอดทั้งเดือนกันเลยทีเดียวสำหรับชาวราศีกันย์นะครับในเดือนมิถุนายนนี้นั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการงานของคุณนั้นก็คือดาวพุธเช่นเดียวกันนะครับดาวประจำตัวด้านการงานของคุณคือดาวพุธตรงนี้ในช่วงที่บอกไปนั่นแหละครับว่าดาวพุธก่อนหน้านี้ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีโคจรเข้าไปสู่ในเรือนตัวเองนะครับอยู่ในภพเรือนของกัมมะการงานตรงนี้ถือได้ว่าติดตำแหน่งเป็นเกษตรและแถมยังอยู่ร่วมกันกับดาวพฤหัสบดีเท่ากับว่าการงานของคุณนั้นอยู่ในจุดที่ดีมีโอกาสประสบความสำเร็จตั้งหลักได้ตั้งตัวได้การงานมั่นคงขึ้นการงานจะลงตัวปัญหาการงานต่างๆจะถูกคลี่คลายจะถูกแก้ไขนะครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือยังอยู่เคียงข้างกับดาวพฤหัสดาวแห่งผู้หลักผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องการงานคุณก็จะได้รับโอกาสของการได้รับการช่วยเหลือการเกื้อกูลการสนับสนุนเป็นอย่างดีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุน support คุณเป็นอย่างดีเท่ากับว่าด้านการงานของคุณถือว่าอยู่ในจุดที่มั่นคงประสบความสำเร็จได้ดีและก็เหมือนที่บอกไปนั่นแหละครับต่อให้ย้ายออกไปแต่ก็ยังถือว่าดาวพุธเองก็ยังอยู่ในจุดที่แข็งแรงอยู่ติดตำแหน่งอุดมเกณฑ์แถมยังอยู่ในเรือนลาภะเท่ากับว่าในเรื่องราวของความราบรื่นของด้านการงานนะครับก็ยังอยู่ในจุดที่ดีอยู่ นะครับฉะนั้นจึงเรียกได้ว่าด้านการงานของคุณในเดือนนี้เดือนมิถุนายนของชาวราศีกันย์ยังถือว่าอยู่ในจุดที่ดีมากนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการเงินของคุณคือดาวศุกร์นะครับการที่ดาวศุกร์ของคุณนั้นโคจรเข้าไปสู่ในเรือนมรณะตรงนี้ในวันที่ 2 มิถุนายนนะครับก็ถือได้ว่ารูปแบบของชีวิตด้านการเงินของคุณนั้นอาจจะมีจุดของการสะดุดติดขัดเกิดขึ้นได้มีรายจ่ายเกิดขึ้นนะครับเรียกได้ว่าเก็บเงินไม่ค่อยได้เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ถ้าเกิดคุณเฝ้ารอเกี่ยวกับรายได้นะครับหรือว่าเงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตก็อาจจะยังต้องรอคอยก่อนยังไม่ถึงเวลาของคุณนะครับเพราะเปรียบเสมือนกับว่าดาวประจำตัวด้านการเงินของคุณนั้นอยู่ในจุดของความเป็นปลากเอาแน่เอานอนยังไม่ค่อยได้และก็รวมถึงอยู่ในภพเรือนที่เรียกได้ว่าเป็นมรณะอีกด้วยเพราะฉะนั้นความหมายของภพเรือนที่เรียกว่าเป็นมรณะก็เปรียบเสมือนกับว่าคุณจะมีเกณฑ์การที่เรียกว่าการเงินอาจจะติดขัดมีปัญหาเก็บเงินไม่ได้เกิดขึ้นนั่นเองฉะนั้นคุณต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเกี่ยวกับรายจ่ายในเดือนนี้มีเกณฑ์การที่คุณจะเสียเงินเกิดขึ้นได้จากรายจ่ายที่คุณไม่ได้วางแผนเอาไว้ก่อนมันเข้ามาแบบกระทันหันเกิดขึ้นได้อยู่เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นต้องวางแผนการเงินให้ดีๆสำหรับชาวราศีกันย์ในเดือนนี้ถึงแม้ว่าการเงินของคุณจะสุดติดขัดก็จริงนะครับแต่ในลักษณะของงานการงานของคุณอย่างน้อยๆมันก็เป็นจุดของการที่เริ่มขับเคลื่อนได้ดีอยู่ฉะนั้นนะครับเดี๋ยวมันก็จะมีรูปแบบของการเงินที่ยังสามารถหามาได้อย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นนะครับเรียกได้ว่าถึงแม้รายจ่ายจะเยอะนะครับแต่รายรับของคุณก็ยังเข้ามาแบบไม่ขาดสายนั่นเองครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้างนะครับ สำหรับดาวประจำตัวด้านความรักของคุณนั้นคือดาวพฤหัสบดีนะครับการที่ดาวพฤหัสบดีของคุณนั้นโคจรก็ไปสู่ในเรือนของมิถุนก็ถือว่าในเรื่องราวของความรักของคุณนั้นมีความสำเร็จที่ปรากฏขึ้นมาได้ดีอยู่นั่นเองถึงแม้ว่าดาวพฤหัสจะเป็นปลากก็จริงนะครับแต่เขาก็ยังติดตำแหน่งของอุจจาวิราชอยู่เพราะฉะนั้นความหมายของอุจจาวิราชก็เปรียบเสมือนกับยังมีตำแหน่งที่แข็งแรงยังขับเคลื่อนได้ดีอยู่นั่นเองฉะนั้นนะครับถ้าเกิดใครคาดหวังเกี่ยวกับความรักก็จะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีกันเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะคนโสดครับก็ถือว่าเป็นจังหวะและก็โอกาสที่คุณเองก็สามารถที่จะพบเจอกับคนที่ถูกใจเข้ามาได้อยู่ ในเฉพาะในช่วงจังหวะที่เรียกว่าดาวพุธโคจรมาอยู่เคียงข้างกันกับดาวพฤหัสบดี ในช่วงตั้งแต่วันที่ 3 มิถุนายนเป็นต้นไปจนถึงในวันที่ 23 มิถุนายนช่วงจังหวะนี้นะครับคนโสดก็จะมีจุดของการลุ้นได้เพราะเปรียบเสมือนกับดาวเสาร์เองอยู่ในจากปุตตะปุตตะมาอยู่ในปัตตนิคู่ครองเท่ากับว่าคุณมีเกณฑ์การได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับฉะนั้นจึงเรียกได้ว่าการที่ดาวประจำตัวของคุณอยู่เคียงข้างกับดาวพฤหัสซึ่งมาจากภพเรือนปัตตนิหรือเรือนคู่ครองตรงนี้เขาจะมีจุดของการเกื้อกูลการเกื้อหนุนกันทำให้คนโสดเองสามารถเจอคนที่ถูกอกถูกใจเข้ามาสู่ชีวิตคุณได้เกิดขึ้นนั่นเอง ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็เช่นเดียวกันครับความรักของคุณในเดือนนี้ก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ราบรื่นมีความเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีมีเกณฑ์การพัฒนาความสัมพันธ์และก็มีจุดของการลงตัวได้ดีกันเลยทีเดียวและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีกันย์ก็ต้องบอกว่าในเดือนมิถุนายนนี้ของคุณนั้นถือได้ว่าเป็นเดือนที่ดีกันเลยทีเดียวเกี่ยวกับในเรื่องราวของการงานนะครับและก็ความรักของคุณส่วนในเรื่องการเงินนะครับก็อาจจะมีรายจ่ายเยอะแต่ก็ยังเป็นลักษณะของรายรับที่ยังเข้ามาอย่างต่อเนื่องฉะนั้นนะครับเรียกได้ว่าคุณอาจจะใช้จ่ายเก่งนะครับหรือมีเรื่องราวให้คุณต้องจ่ายเงินออกไปแต่อย่างน้อยๆมันก็ไม่ได้ถึงขนาดขาดมือเพราะรายรับของคุณยังเข้ามาอย่างต่อเนื่องนั่นเอง จึงเรียกได้ว่าในเดือนนี้จริงๆแล้วนะครับก็ไม่ได้มีอะไรที่จะน่าเป็นห่วงสำหรับคุณเกิดขึ้นอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องราวของรายจ่ายนิดนึงแค่นั้นเองแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ คำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมี3ปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่1คือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่2นะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่3คือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและ3สิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ